สวัสดีครับจากสาธิตครับผมการใช้ shortcut key ง่ายๆครับผมสำหรับ Windows 10 นะฮะเรากดปุ่มขึ้นมาเนี่ยครับผมตัวแถบนี้นะฮะเราสามารถกด Ctrl ลูกศรชี้ขึ้นนะครับผมให้มันสูงขึ้นก็ได้นะครับ Ctrl ลูกศรชี้ลงให้ลงมานะครับหรือ Ctrl ไปทางขวานะลูกศรขวาก็ขยายออกไปนะฮะลูกศรซ้ายก็ขยับมานะครับอันนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับผม อีกกรณีหนึ่งครับผมถ้าเราอยู่ในตัว folder นะครับผมหรือบนหน้าเดสก์ท็อปก็ได้นี้นะครับ กด Ctrl Shift N ฮะจะมีการสร้าง folder ขึ้นมาครับแล้วตั้งชื่อได้เลยครับผมอย่างเช่นผมตั้งชื่อว่า สาธิตอย่างนี้นะครับผมนี่ folder สาธิต Enter เสร็จแล้วนะครับผมถ้าไม่ต้องการใช้ครับ Ctrl D Doc ครับผมลบทิ้งไปนะฮะเดี๋ยวผมลองทำอีกอันนึงให้ดูนะครับผมก็คืออยู่ใน folder นี้ครับผม กด Ctrl Shift N นะครับสร้าง folder ขึ้นมานะครับผมอันนี้เราก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยครับผม กด Ctrl Shift N นะฮะผมพิมพ์ให้ดูนะครับ Ctrl นะครับ Shift N นะครับอันนี้คือการสร้าง folder ใหม่นะครับผมเสร็จแล้วนะฮะเราก็สามารถแก้ไขชื่อนะครับผมหรือว่าเราจะลบทิ้งนะครับก็คือ Ctrl D Doc นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราทำให้ดูใหม่นะครับผมอันนี้เรากดไปแล้วนะฮะจะแก้ไขชื่อครับผมฟังก์ชัน F2 นะครับแก้ไขชื่อนะฮะอันนี้ก็ตั้งชื่อได้เลยครับผมบอกว่าเป็น test folder อย่างนี้นะฮะ enter ไปอย่างเงี้ยครับแต่ผมไม่เอาแล้วนะฮะผมกด Ctrl D ลบทิ้งหายไปแล้วครับผม นะฮะก็อย่างอยู่ในตัว Recycle Bin เรียบร้อยนะฮะลบทิ้งไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับการใช้ตัว Shortcut Key ใน Windows 10 นะครับ